สวัสดีครับ อยู่ผม Dark Breaker นะครับ เอ้ย จะพูดอะไรวะ <laughs> ลืมเออจะแม่งเอ้ยเฮียเล่นไปละ โอ้อยู่กับเกมอ่า ชัฟชัฟเฟอร์ซัฟไฟอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูทีหลังครับ เกมนี้ก็อยู่บนเอ่อหลายคนคนจะรู้จักนะครับ คนรวยๆนะครับ ที่มีมือถือแพงๆนะครับ แต่ผมก็ยืมเพื่อนเล่นเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ได้ครับ คุณไม่มีตังค์อะเย็ดแม่เหล็กนะก็หายไปนานอีกแล้วนะครับ ไม่ได้หายไปไหนอะก็อยู่ธรรมดาเนี่ยขี้เกียจแค่นะครับ มันไม่ค่อยมีคนดู แต่ไม่เป็นไรครับ ก็จะทยอยอัพไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย โอ้โห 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 อือหือ อันนี้เล่นแบบคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้เมาส์ เอ้ย อีอูอืออืม เยี่ยม สเก็ต <laughs> ผมก็ <laughs> ไม่มีมุกนะ เอออีสัตว์เฮ้ย พลาด เฮ้ย อะไรคุณซองวะ เฮ้ย เต็มเต็ม เต็มดอก นะครับ เดี๋ยวว่า เออ ไอ Singularity นะ ก็จะได้ cast เมื่อไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้แล้วมั้งนะ หรือเปล่า ก็บอกเลยจะ cast จะ cast ก็ไม่ได้ cast สักทีโอ้โห เร็วเร็วเร็วละ เร็วละ เร็วละ อืออือ movement movement อ้าวกำมันลากเมาส์ไม่ขึ้นน่ะ ส่วนเรื่องตังก็อย่าไปสนใจนะครับ <laughs> ดูดูของก็รู้แล้วผมไปทำอื้ออะไรมาเฮียกูตายอีกรอบปะเนี่ย ผมไม่ได้ครับ อือหืออันนี้มันต้องติดเจ็ตเยี่ยม <laughs> เฮ้ย ลงเหอะ เออโอ้กระโดดครับ เนี่ยเฮ้ย แม่เหล็ก ไอ้เหี้ย อือโอ้สเก็ตครับแฮะอะไรไม่มีมุกเล่นเนี่ย <laughs> มันเงียบเหงาอะเฮ้ย เพลง อืมโดนใจอะ movement ครับ ครั้งนี้ผมจะอยู่ให้นานที่สุดครับ ระดับ ระดับนี้แล้วนะครับ ระดับอู้ระดับนี้แล้ว อย่า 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 อย่าโอ้นี่ พี่แกเทพมาก <laughs> แม่งกับโปรโตไทป์เฮียเยี่ยม เฮ้ย อุ้ย ไปดิ อือหือ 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 movement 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 เฮ้ย สัตว์อู้ อู้ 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 กันไว้ดีกว่าแกบเฮ้ย ค้าง สัตว์เอ้ย อื้อโห ดีมีสเก็ต เยี่ยมโอ้โหตังค์เยอะชี้หาย อือหือ อ่าต่อไปนี้เราจะไม่ใช้สเก็ตนะครับ เพื่อความยุติธรรมนะครับ อือหืออือหือ movement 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 <laughs> กูมีแม่เหล็กโว้ย เป็นอะไรที่โชคดีมากครับเก็บแม่เหล็กได้ในเวลาแบบนี้ครับเฮ้ยเหล็กก็ค้างอีกแล้ว นั่นไง นั่นไง อะไรเนี่ย ห้าร้อยบาท โหไม่ได้ครั้งนี้ครับเราจะไม่ใช้สเก็ตครับเจ็ตก็ไม่ใช้ครับ ดูนะผมจะไปได้นานเท่าไหร่ครับ อย่างเงียบดิ นั่นไง <laughs> เงียบไม่มีมุกเล่นอ่ะเออจบเลย เดี๋ยวแค่ Singularity ดีกว่า นานแล้วเนี่ยไม่ได้แคสเนี่ย มีคนเรียกร้องผมว่าให้แคสนี่จบด้วยนะครับผมก็เออ ตามน้ำตามเลยไปนั่นนะ <laughs> ผัดวันประกันพรุ่งนะครับมันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวสมา เดี๋ยวคนซับจะหายไปหมดนะครับ อืมคูณสองโอ้โอ้โห movement movement อย่าอย่า อืม ระดับโอ้โหโหลดแบบดิจิตอลดิจิตอลอืม นี่ นี่ อืม อือหือ เฮ้ยเจะ เจะ โหมันเงียบๆอ่ะเออ เดี๋ยวคนดูไม่ดูสัตว์เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยเจ็ดเจ็ด เยี่ยม ตัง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  เฮ้ยเอ้าเฮ้ย โอ้ เนี่ยเนี่ย ระดับไหนแล้วโอ้ระดับ ทำไมอันนี้มันยากวะอ๋อ เพียบแบบ เออ เพียบ อืม อืมอู้อู้เต็มเต็มครับ ก็ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วมันไม่มีอะไรมากหรอกเออมาทำเล่นๆแค่นี้ นะ ก็ติดตามเอ่อคลิปอื่นได้ใน channel ผมนะครับ ส่วนเรื่องเอ่อหน้า channel นะครับผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะมัน มันดูงงๆไงไม่รู้นะครับผมก็เลยเออใช้แบบเดิมแหละดีละ นะ แต่ถ้ามีคนเรียกร้องมาก็เออค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะ เฮ้ยแม่เหล็กอือหือ เดี๋ยวตายอีกรอบจบเลยจบเลยปิดรายการเลยนะโอเคโอเค เฮ้ย อึ มีแม่เหล็กก็ดีเงี้ย เฮ้ย โอ้โห ดิจิตอล ดิจิตอล อู้ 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 เสียว เสียว อุ้ย อะไรวะ สองพัน อู้ สองพันห้าร้อย กระโดดสูง กระโดดสูง โอ้ ไม่ ไม่ต้องมุดครับ กระโดดข้ามเลยครับ คนมันเทพครับ <laughs> เออ มันไป cast อะไรต่อเดี๋ยว ก็ Singularity ไง เออ ก็ ก็บอกไปเลยแก โอ้โห เสียวเสียว มันไม่เจ็บหรอกครับ มันไม่เจ็บหรอก มันไม่เจ็บหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อืม อืม อู้ อู้ ดิจิตอล ดิจิตอล อืม เต็มเต็มครับ โอเคครับ พอแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ see you again next day <laughs> ลอกพี่เอกมา โอเค โอเค บ๊ายบายครับ